ไปกันต่อช่วงนี้เอาใจพ่อบ้านแม่บ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันเทศกาลผ่านมาแค่นี้รู้ได้ไงนะว่าหนูอยากกินนะโอ้ ในการวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จนทุกเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐาน
สวัสดีครับ เอ.เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆนาสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงมีสินค้า อุปกรณ์เครื่องเสียงมารีวิวมาอัปเดตให้กับพี่ๆนาได้รับชมกันนะครับในคลิปนี้ก็พามาชมเป็นตู้ลำโพงนะครับออเดอร์6ขนาด 12 นิ้วนะครับผมเป็นตู้ซับเบสออเดอร์6 12 นิ้ว พร้อมดอกนะครับผมมีเข้ามาเพิ่มเติมจำนวน4ใบนะครับเผื่อมีพี่ๆนาท่านใดที่กำลังหาใช้งานนะครับตัวนี้เป็นตู้ซับเบสออเดอร์6นะครับผมพร้อมดังนะครับมีดอกด้วยนะ ดอกจะเป็นของMS Sound นะครับผมเป็นดอกของ MS Sound มีทั้งหมด4ใบนะครับผมเป็นสูตรออเดอร์6สภาพที่สวยนะครับนี่สภาพตามนี้เลยนะครับเป็นซับเบส12 นิ้วนะครับผมซับเบส12 นิ้ว นะครับเอาไว้ฟังในบ้านนะครับเบสนิ่มๆเลยนะฮะตัวนี้ นี่พาชมนะครับมีเข้ามา4ใบนะครับ เผื่อมีพี่ๆนาท่านใดหาใช้งานนะครับผม สภาพด้านหลังนะครับผมด้านหลัง เป็นสเปคคอนนะครับนี่ประมาณนี้ มีขอบกันกระแทกนะครับด้านหน้าเป็นตู้ สูตรออเดอร์6นะครับผมนี่ สำหรับท่านที่หาซับเบสไว้ฟังในบ้านนะครับเบสนิ่มๆนะครับผมตัวนี้ มีเข้ามาเพิ่มเติมจำนวน4ใบนะครับเป็นตู้ซับเบสออเดอร์6ขนาด12 นิ้วนะครับผมซับเบส12 นิ้ว เอาไว้ฟังในบ้านนะครับเบสนิ่มๆนะฮะตู้ซับเบส12 นิ้ว ของออเดอร์6นะครับ12 นิ้วออเดอร์6พร้อมดังนะครับผมมีดอกด้วยพร้อมดัง นะครับ เบสพร้อมดังเลยนะครับผมก็เปิดราคาไว้ที่ ใบละ 1,250 บาทนะครับผมตัวนี้พร้อมดอกนะครับผมดอกจะเป็นของตัว MS Sound นะครับ ตู้พร้อมดอกนะครับซับเบสออเดอร์6 12 นิ้วราคาใบละ 1,250 บาทเท่านั้นนะครับผมเอาไว้ฟังในบ้านเบสนิ่มๆนะมีอยู่4ใบนะครับสำหรับพี่ๆนาท่านใดหาใช้งานนะครับผม สภาพสีสวยนะครับนี่มีทั้งหมด4ใบนะครับตู้พร้อมดังพร้อมดอกนะครับ ส่วนด้านนี้เป็น power amp นะครับผม N-Tech Audio D 3600 RMS นะ มีเพิ่มเติมเข้ามาอีก1แท่นนะครับผมตัวนี้เป็น power ประกอบ switching class D น้ำหนักเบานะครับผมสำหรับ power amp ของ N-Tech Audio D 3600 แท่นนี้นะครับผมเป็นไฟเขียวนะครับแก้วงจรนะครับผมสายลำโพงหลุดหลวมไม่ช็อตแก้วงจรมาเรียบร้อยนะครับแต่พัดลมยังไม่ได้แก้นะครับผมตัวนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ 6,500 บาทนะครับเอาไปขับซับเบส18 นิ้วได้ข้างละ 2-3 ใบนะครับผมตัวนี้ เป็นประกอบ switching class D น้ำหนักเบานะครับขนาด 1U นะครับกำลังขับแรงๆนะครับผมสลับ N-Tech นี่ก็มีเข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งแท่นนะครับเป็นไฟเขียวนะครับผมแก้วงจรมาเรียบร้อยนะครับย้ำว่าแก้วงจรนะครับสายลำโพงหลุดหลวมไม่ช็อตนะครับ พัดลมยังไม่ได้แก้นะครับผมแก้ให้กับพี่ๆนาได้รับทราบนะครับ เป็นตัวแก้วงจรมานะครับผมสายลำโพงหลุดหลวมไม่ช็อตนะครับพัดลมยังไม่ได้แก้นะครับก็ยังคงเสียงดัง ตามสไตล์ของ Power Amp N-Tech นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นไฟสีเขียว ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ cross 3ทาง MBA นะครับผมตัวนี้ 234XL ราคาอยู่ที่ 1,450 บาทนะครับสำหรับ cross 3ทาง นานาท่านใดหาใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น cross 3ทาง Power Amp นะครับก็ตู้ลำโพงนะครับเป็นสูตรออเดอร์6ตู้ซับเบสออเดอร์6 12 นิ้วนะครับผมย้ำว่า 12 นิ้วนะครับผมตัวนี้เอาไว้ฟังในบ้านนะครับเบสนิ่มๆนะ พร้อมดอกนะครับไม่ใช่ตู้เปล่านะครับมีดอกเอาไปใช้งานได้เลยนะครับใบละ 1,250 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่ราคาถูกๆเลยนะครับ นานาท่านใดสนใจเอาไปใช้งานนะครับผมมีอยู่4ใบนะครับผมเข้ามาอยู่4ใบ นะครับออเดอร์6นะครับสภาพสวยๆไม้แน่นๆนะผม สภาพสวยๆไม้แน่นๆนะ ใบละ 1,250 บาทนะครับตู้พร้อมดอกพร้อมดังนะครับซับเบสออเดอร์6 12 นิ้วนะครับผม ก็ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมอุปกรณ์เครื่องเสียงมาอัปเดตให้กับพี่ๆนาได้รับชมกันนะครับสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม เอ็น STudio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ